งคุณสุคนเนาะมื้อนี้ก็สิพากันไปเลี้ยงสงหมู่เนาะออกไปงานเนาะมันก็สิพากันไปกินตําเนาะสิพากันไปกินตําอยู่หาสีเียวเลยอันนี้เฮากย่างไปเนาะอันนี้กย่างออกมาแต่บริษัทเนาะตอนเที่ยงคะมามานํากัน4-5คนเนาะ5คน6คนเฮาก็สิไปเลี้ยงตําเลี้ยงสหมู่เนาะ อย่างไปเรื่อยๆเลยอันนี้ก็คือหั่นสีเขียวเนาะแต่พวกหัวหัน่นพิ่นซื่อนะใดเนาะอันนี้ก็คือพวกเฮาสั่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็นั่งถาม,มาเนาะอนเสี่ยวกะคือมักม่วงมากินน้ำเนาะถือมัม่วงถือเขามากินน้ำเนาะถือมต่เฮือนเนาะละก็มีลาบป็ดเนาะนถือลาบป็ดมาสุก,กินลาบป็ดเนาะหาจิเนีแย้เสี่ยวให้กินเนาะสีมือต้องแบบว่าเอาไปซองนิปุกน,นะ อนนี้เขากําลังถาตําก่อนเนาะนางถาตํนนา,าตกินลาเป็ดถา <c oughs> เขากํลังกินลาเป็ดถาอันนี้ก็อยู่กับเอื้อยเนาะอันนี้ก็เอือ้อยเน,นาะอ,อ,อันนั้นก็เสียวเสียวซอนนี่เนาะมีแต่ความงามเนาะย่เว้นเฮาเนาะสิ <c oughs> ตอนนี้ก,นก็กินลาเป็ดถาตก่อนเนาะหิวข้าวแง,วงนนกลาเป็ดมๆห,มหมลายคนเนาะแซ่บบ่พอกกิน ลาเป็ดกะซีมือเสียวเผ็ดเขาเนาะแซ่บซีมือเสียวเผ็ดนานนี่เพราะว่าเอาเถิงแซ่บขนาดสนหัวกระเปาความแซ่บเติงอยู่ใครซีมือเสียเนนว,วเผ็นดะ <c ười> น,นะจกหมวมหมวมหมวมเ <c ười> ข้าไปเนาะกินคำใหญ่ๆเลยนะพี่น้องเนาะห <c ười> ิวข่าวแห้งเนาะถ่าตำมาเนาะ <c ười> ออกมานี่กะออกมาตอนเที่ยงเนาะ <c ười> ทางกินแล้วก็โอ้ล้มกันไปน้ำเนาะมีควอนซู กินเข้าไปนะพี่น้องเนาะกินเข้าไป <g ül> จังไหน่อยตำกับมาแล้วนี่ตำขคุกแรกมาแล้วเนาะพี่น้องเนะาะตำตีนไก่ <g ül> เมนูโปรดเนะาะตำตีนไก่ใส่ในกระทินไล่ๆนะพี่น้องหอมซุยๆเนะาะตำกระจานบางใหญ่พี่น้องช่วงนี้เงินขึ้นเนาะกะราคากะขลุกละสาสองพันเนาะแต่กินมีแต่ขกขลุกจิ้มหาพันนะเนาะเนี้กะเงินบาทขึ้น โมเมนเงินกี่ขึ้นอันนี้กัเริม่มลงมือเลยเนาะหั่นนี่ค่ะหับห้องว่าแซ่พี่น้องเลยเป็นหั่นแบบอีกหั่นหนึ่งที่สาวๆนี่คนมาออกมากินตำหั่นนี่ค่ะนะผนการมีลายเมนูพี่น้องเลยมีข้าวเปียกมีเพลมีเม็ดนะนะแต่ว่าส่วนลายของเรามักออกมากินตำ ผลกระสิมีน้ำสุกมีพักห้มีน้ำกินห้ฟรีเนาะกัเแซ่บกระสานนี่โบเคยเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะกระสานแนวใดกันแนวนั้นเนาะแซ่บคือเก่าเนาะเวลาผ่านไปสันตะแซ่บคือเก่าไปผ่านไปผ่านมาก,กับรองมาเวยซิมได้เด้อพี่น้องเด้อหับหับประกันความแซ่บแห่นตีนไก่ยัวยัเลยเนาะพี่น้องเนาะ โบคือกินอยู่เฮือนกินอยู่เฮือนนี่ใส้มือเลยพี่น้องเลยนี่กินอยู่ห้างเนาะแกงใจหมูเนาะกระจุกคราวนี้ก็ใส้มือคือเก่าด้วยพี่น้องเอามาป้าว่ากินเนาะพี่น้องเนาะเต็มไก่เซนอร่อยเนาะมือหนาเสียกินอยู่เฮือนอีกเนาะพี่น้องอุ้ยหมักขนาดเลยตำเต็มไก่นี่เน้องเอ้แซ่บต้มข้าวพี่น้องแซ่บคือ,อ,อยังไงอันนี้มากินกับหมูหลายคนเนาะนี่ตำคุกกี้ สองอันนี้ก็คือตำกุกที่สองเนาะอันนี้เป็นตำรวมเนาะกะมีลูกชิ้นมีฮอนดอกมีเส้นมีผนะักโบ้งเนาะมีโออันนี้ก็คือตำรวมเนะาะตำรวมตำรวมกมับตำตีนไะก,ก่นเนาะเพราะกินสองฝกเลยเนาะกหลายคนกระแทบเนาะอันนี้กับปลาหมึกเนาะมีปลาหมึกให้นะ ปลาหมึกกับตอนบริโน่เดียพี่น้อยตอนใหญ่เติบเลยนี่กินน้ำกันลายคนมาแซ่บเฮ้ยแซ่บพี่น้อยกินกระหมูหลายคนนอยอยากกินกินคือแซ่บเนาะขนาดกันเนาะแบบว่ากินอยู่เฮืเนานะอันนี้คือแบบหมูอยู่น้ำกันนําแบบว่า มีแต่คนบ้านไกลเนาะแบบว่ามาพบมาพบกันกันมาพบกันอยู่ในหรงงานเนาะมือนี้ก็มากินข่าวแบบสามัคคีก่อนจากกันเนาะอันนี้ก็กินนำกันกินแล้วละกาจึงไทยหู้จิงผูกแขนเอามูเนาะมูเพิ่นกะสิไปไทยราว่าอยู่บ้านเฮากะเวียกงานกะยากเนาะพี่น้องเนาะคาใส่ใจกันห้ายกะลำบากเนาะ กะเบเฮดบาสเฮดเวอร์ไปเฮดเวียดเฮดงานอยู่ไทยนอกเพิ่นกะก็เลยได้มามีโอกาสมาเลี้ยงส่งเพิ่นกะมาเพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะเพิ่นม,มาแต่ตลาดเพิ่นไปตลาดมาแต่กะสั่งมาอีกคุกหนึ่งกะหากินนลำกันนะพี่น้องเนาะนี่ไทยฮู้ไปเพิ่นก่อนนะแป๊บหนึ่งเพิ่นบอกถ่ายฮู้พี่แน่ว่าเขากะกดถ่ายฮู้เพิ่นก่อนเน,ะน,เนา,เา,าเนนเนะ กินแต่กระถายโฮไปน้ำเนาะอันนี้กระถ่ายโฮไปเพิ่นก่อน,นแบบนึงทั้งถ่ายทั้งถ่ายวิดีโอทั้งถ่ายโฮไปเพินนะ่นเนาะโอเคถ่ายเสร็จแล้วเราก็กินต่อนะพี่น้องเนาะยายยังขึง้นมาถ่า,ายโฮมาอยู่เนาะถ่ายโฮไม่เนมอะ่ะจริงอนะถ่ายวิดีโอเนาะแล้วก็กินต่อเลยพี่น้องชื่นใจแหละเนี่ยนะกินอย่างเดียวเศรษฐลน เบวารส,าาส,งสงชาติแบวาสมุนเพลทเค็มเค็มมุนหวานขบหลุดนะพี่นอ้องแซ่บบอกเลยมนนีกาก,กินเรื่อยๆเลยเนาะพี่นอนะ้องเนาะกินแบวาห <laughs> มักก,กินผักเนาะพี่นอนะ้นองเนาะนก,กินผักกินลูกชิ้นกินตำซัว กินตำรวมเนาะกินตำรวมชื่อแบบว่ารสซานในแบบแบบแซ่บแห้งพี่น้องงานก,กันกินหลายคนคือแบบแซ่บแหง้งกินแปบบ๊แบบเดียวนะพี่น้องเนาะเปิล้ลเลเนาะกินไวขนาดเลยเนาะพี่น้องอันนี้คือกินหลายคนกับแบบ,บ,บปุบ,บปั๊บปุบปั๊บแบบเดียวนะเนาะเมด่ออย่างกาเวลามันจันจ่อนะพี่น้องเนาะแล้วกาโคกที่สามตามมาติดๆเลยเนาะตามตีนไก่ ใ่ไทยกะน,น่าจะเอิ้นว่าเล็บมือนางเนาะแต่ว่าอยู่ลาวเพิ่นเอิ้นว่าตีนไก่เอิ้นตีนไกลเลนะ่เนาะเหมืนกับแทนน้ำสุกมาเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งเสศษขนาดน้อย้ยกะเอาพักให้อีกเนาะในหกหกหกขนาดเลยเนาะโตะก็ได้ไปว่ามีแต่อาหารอันนี้กะกินจานที่สามต่อไปเลยนาะพี่น้อง พอกินเบิร์ดกาเริ่มทยอยทนยอยเก็บแล้วเนาะเพราะมันกะใกล้เวลาสีเขาเวียกแล้วเนาะแล้วกะสีพักกันทายหูบอันนี้กะอ่นนี้ก็กินอิมนอ่มแล้วคิดเงินแล้วกะสิกับห้องพักเนาะอันนี้ก็คือเสียวเฮานะ้องที่จะไปปะเฮาเานาะผูกคอต่อแขนกันแล้วแล้วกะกำลังสิกับห้องงานเนะพี่น้องเนาะมือนี่กะโอ้ใจหายอยู่เด้พี่น้องเลยมือสุดทายจะได้พอกันแลนะ้วเนาะ ได้กระสุกดีมีใซมาสุขสุกคนเนาะด้วยสปพ p เสียเฮาก็ได้เงินคำกลับมาเลยแล่ไปก่อนนะพี่น้องบ๊ายบาย